ซุงนี่มาจากไหนฮะ
ซุง
ก็อ่า
มันเกี่ยวอะไรกับเกาหลีหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลยฮะเป็นภาษาไทยเลยครับคือผมเกิดมาแล้วตัวตัวใหญ่มาก
อ๋อ
เขาก็เลยเล็งเห็นว่าไอ้นี่มันใหญ่อะไร
อ๋อ
ก็เลยแบบว่า
ตัวนะตัวนะตัวตัว
แล้วทำไมถึงแบบเรียกแค่ ข้างหลังข้างหลัง
ตัวตัวไม่ใช่อย่างอื่น ถ้าถ้าเป็นอย่างอื่นเขาก็เดินอย่างนี้แล้ว
ไป
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่ไหม
หมายถึงขาขา
ขา
ถ้าขาใหญ่เขาเดินยากหน่อย
ขา
อ่าผมชอบเลขเจ็ดฮะ
เลขเจ็ดเหรอ
เลขเจ็ดก่อนเลยฮะ
เพราะว่าอะไรคะทำไมชอบเลขเจ็ด
เหมือนมันคมเนี่ยครับ
อ๋อ
มันมีแบบเชฟอะไรเงี้ย
อ๋อ
แข็งแรงอะไรเงี้ยนะ
แปลกเนาะ
เออครับผม
เป็นคนแปลก
ครับผม
มีสไตล์มาก
แน่ ก็แล้วแต่
เสียอาการ
แล้วแต่ไม่เป็นไร
เสียอาการมาก
ครับผม
คุณนุ้ยคะ
ทำไมคนอื่นไม่วิเคราะห์งี้เลยวะเออ
พี่กวาง เสียทรงไม่ได้นะพี่
ใหม่เอาใหม่เทคดีเขินแล้วเนี่ย
เอ้ย
เวทีนี้เราจะคัดเหลือคลิป ตายแล้วเอาใหม่
ไปเข้าไปยืนข้างในไป
แต่ทำไมคะคุณซูงอายุมากกว่ามันไม่ดีตรงไหนอะ
นั่นไงนั่นไง
ก็มากกว่าไม่ได้แค่มากกว่าธรรมดา
เออ
มากกว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่
ขอคำตอบค่ะ
ครับผมทำไมต้องหน้าแดง
ไม่ได้หน้าแดงเก้าอี้มันเก้าอี้มันสะท้อน
หมายเลขเจ็ดครับขอฟังเสียงทักทายคุณซุงหน่อยครับเชิญครับ
พี่ซุงคะ หน้าหนาวแล้วมีเสื้อกันหนาวใส่หรือยังคะ ถ้ายังไม่มีให้หนูเป็นความอบอุ่นของพี่ได้ไหมคะ
ซุงไม่เท่าไหร่หรอกว่านออกอาการ
เออ
ผมแบบจักรจี้แทนเลย
เอ้ยอ่ะโอ้ย
หนึ่งสองสามงอน
อืม
ยังไม่งอนฮะ ยังไม่งอน
เออ
งอน
งอนแรง
ไม่งอน
แรง
ไหนพี่นุ้ยงอน
งอน
เดี๋ยวเออไปเอาที่ดัดไหม
นี่ชง
เอาที่ดัดไหมเออกลับมาคุ
โกรธที่สุดโมโหที่สุดในชีวิตไม่พอใจผู้ชายคนนี้ยังอมยิ้มอยู่
เออ
ตบเลย
สาวๆทั้งสี่คนมองไม่เห็นภาพ
อืม
ว่าจะต้องทำยังไงรบกวนพี่กวางสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมฮะจะได้เข้าใจภาพเริ่มต้น
อ๋อ อ๋อโอเคเออต้องรบกวนพี่กวางด้วยนะฮะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
อันนี้
ตักไปนะครับ
ครับผม
งึบ
เอ้ย อะไรอะไรอะไรเอออะไร อะไรอะไร นี่คุณโจทย์ของเราอ่ะก็คือว่าใช้มืออะสัมผัสเอ้ยเอ้ยสัมผัส
ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
สื่อสารอะไรก็ได้ที่มีความส่งความรู้สึกออกไปข้างในอะไรก็ได้
เชิญครับ อะไร
เอ้าไม่ได้เหรอ
ก็มันต้องแบบนั่นไม่ใช่เหรอ ต้องแบบเออถ่ายทอดความรู้สึกลงไปหน่อย
เมื่อกี้ไม่ถ่ายทอดเหรอ
เออ
แบบเอ็นดูไง
อ๋อ แบบแม่รักลูกไงเออใช่
เอ็นด
แบบแม่รักูลูกเออแบบลูกตื่นได้แล้วเออไป